อย่างที่ตลาดสดเทศบาล 3 หรือว่าตลาดใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ทั้งหมวกไหมพรมเสื้อไหมพรมที่ทอด้วยมือพ่อค้าแม่ค้าเขานำออกมาวางจำหน่ายได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมากค่ะมีทั้งหมวกใบเล็กใบใหญ่ราคาไม่แพงนะคะ50 บาทถึง150 บาทเท่านั้นส่วนเสื้อไหมพรมเด็กราคาตัวละ200 บาท เสื้อไหมพรมผู้ใหญ่ค่ะขยับขึ้นมาสูงหน่อย400 บาทขณะที่เสื้อคอเต่าไหมพรมแขนยาวราคาตัวละ600 บาทนี่ก็ถือเป็นการสร้างรายได้ในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นให้กับพ่อค้าแม่ค้าวันหนึ่งเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า 2-3,000 บาทเลยนะคะ สำหรับที่จังหวัดอุบลราชธานีเองก็เริ่มมีอากาศหนาวเย็นแล้วก็ลมพัดแรงค่ะอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 17-19 องศาเซลเซียสมีอากาศหนาวเย็นแบบนี้คาดว่าจะเรื่อยไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะ
ส่วนที่จังหวัดเลยนะครับในเขตตัวเมืองเช้านี้เนี่ยอุณหภูมิลดลงมาอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดภูเรือ 8 องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวต่างก็สวมเสื้อกันหนาวผ้าพันคอและหมวกไหมพรมเพื่อความอบอุ่นของร่างกายนะครับขณะที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศาเซลเซียสครับนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นกันเป็นจำนวนมากครับ
อุณหภูมิเลขตัวเดียวแล้วอยากจะสัมผัสแบบนี้บ้างนะคะ ที่กรุงเทพอาจจะไม่ถึงแต่ว่าถ้าไปที่ทางภาคเหนือค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกบนยอดดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจากภาพเลยค่ะหนาวแค่ไหนเย็นแค่ไหนก็ไปกันอย่างคึกคักไปตั้งแต่เช้านะคะหลังจากที่พบว่าอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างที่เช้าวันนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้9องศาเซลเซียสเจ้าหน้าที่เขากำชับกันเรื่องดูแลความสะอาดและการขับขี่ยานพาหนะนะคะเนื่องจากที่อินทนนท์เนี่ยเส้นทางเป็นทางลาดชันขึ้นลงเขาทำให้การเดินทางต้องระมัดระวังอุบัติเหตุมากขึ้น ส่วนที่ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะเมื่อคืนนี้มีการเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามหรือ Charming เชียงใหม่ Flowers Festival เป็นทางการนะคะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังจากประสบภัยน้ำท่วมโดยมีไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามกันซึ่งจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมปีหน้าเลยค่ะ